ชาวเน็ตไม่เห็นด้วย MV เพลงธงชาติใช้ภาพผู้ชุมนุมประกอบคำร้องคนไทยลืมรักชาติชาวเน็ตตั้งคำถามกรมประชาสัมพันธ์ใช้ภาพผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยประกอบ MV ทำให้เกิดทัศนคติในด้านลบซึ่งภายหลังกรมประชาสัมพันธ์เผยแพร่มิวสิกวิดีโอเพลงธงชาติผ่านช่อง YouTube โดยเรียบเรียงภาพประกอบใหม่เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันแม้ว่าเนื้อหาโดยรวมจะมุ่งเน้นไปที่การปลุกจิตสำนึกคนไทยให้รู้คุณแผ่นดินแต่กลับพบว่าภาพประกอบในท่อนเนื้อเพลงที่ระบุแต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทยน้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดินนานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์บกสะบัดอย่างเดียวดายเสียจนชินมีการใช้ภาพกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยมาเป็นภาพประกอบทำให้หลายคนมองว่าเป็นการสร้างภาพลักษณะในด้านลบให้กับผู้ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยและเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างเนื่องจากมิวสิกวิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นโดยหน่วยงานของรัฐบาลล่าสุดช่อง YouTube ของกรมประชาสัมพันธ์ได้ยุติการเผยแพร่เป็นการชั่วคราวขณะที่ผู้คนในสังคมออนไลน์ยังคงตั้งคำถามต่อว่าการนำเสนอเนื้อหาเช่นนี้เป็นการสร้างความเข้าใจผิดหรือจงใจสร้างทัศนคติเชิงลบต่อผู้ชุมนุมหรือไม่ซึ่งขัดแย้งต่อภารกิจของภาครัฐเบื้องต้นยังไม่มีคำชี้แจงจากหน่วยงานดังกล่าวแต่อย่างใด